สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับคลิปแรกของเย็นวันนี้กันนะครับตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นงานของเลซิ่งนะครับตัวนี้เป็นล้อขอบ สิบห้า สี่รูร้อยนะครับออฟเซ็ตสามสิบห้ากว้างเจ็ดนิ้ว นะครับสเปคมาตรฐานเลยทำไมผมรู้ก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นสเปคนี้เลยนะครับขอบ สิบห้านะครับล้อตัวนี้ นะครับคุณสามารถใส่ได้กับรถสี่รูมาตรฐานทั่วไปได้หมดเลย นะครับผมจะพูดเฉพาะสี่รูที่ไม่ใช่มาตรฐานละกันเช่นนิสสันมาร์ชแต่นิสสันไอเนี้ยตัวนิสสันทีด้า นะครับโตต้าอเวนซ่าอะไรพวกนี้จะใส่ไม่ได้ นะครับนอกนั้นใส่ได้หมดนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อกัน นะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อขอบ สิบห้า กว้างเจ็ดนะที่ผมบอกนะครับออฟเซ็ตอยู่ สามสิบห้า นะครับออฟเซ็ตสามสิบห้า นะแล้วก็สี่รูร้อย นะครับตัวนี้เป็นงานทั่วไปนะครับเป็นงานทั่วไปนะนะครับ ก็ออกแนว วี พี สีสวยดี นะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะบางทีเบื่อแล้วล้อเดิมอยากเปลี่ยนไม่มีปัญหาผมใส่ให้นะครับของเก่ารับเทิร์นด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรที่ถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับแต่คลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ